ครับตอนนี้ ผมเดินเด หน้าลาด ลาดเทศบาลครับ เดินไปหาข้าวเหลาวันนี้นะครับ FC เดินไปหาข้าว อาหารอิสลาม แต่เป็นข้าวหมกไก่นะครับข้าวหมกไก่ นะครับ เดินผ่านหน้าลาด นะครับจุดหน้าลาดเทศบาล ครับเดี๋ยวไปแหลกข้าวหมกไก่จุดนู้นครับเดินไปประมาณสัก2 7 400 เมตรนะครับ FC ครับ400 เมตร นี่ หน้าตลาดเทศบาลครับ FC เนี่ยเดินไปเรื่อยๆครับ จะมี ผ่านห้างทองทวีทรัพย์ ขนมจีน เส้นสดนะครับ เดี๋ยวจะ เจอ ร้าน ข้าวหมกอิสลามครับ นะครับ ใช่ครับเนี่ย วันนี้ออกกำลังกายหน่อยครับ ออกกำลังกายเดิน ไปหาร้าน ข้าวหมกอิสลามไม่รู้เปิดไม่เปิดนะครับป่านนี้ เปิดแล้วยังเนาะ เปิดแล้วยังเปิดแล้วยัง ครับ นู่นนู่นนู่นอยู่ที่รถจอดอยู่นะครับ เปิดแล้วมั้ง นะครับ ข้าวหมก ไก่จีรพันธ์ครับข้าวหมกไก่จีรพันธ์ วัดไตรธรรมารามนะครับ นะครับ จุดนู้นนะครับข้าวหมกไก่ ต้องเดิน ขี้เกียจกลับรถแล้วครับเดินมาอนุครับ จากจุดนู้นมานะครับสิ นี่ก็มาถึง นี่ครับร้านข้าว หมก ทำแล้วยังไม่รู้ โอ้ก็ทำยัง ครับร้านข้าวหมกไก่ มีแล้วยังครับเนี่ยครับข้าวหมกไก่จีรพันธ์ นี่ครับเจอแล้วนะครับ ยังไม่เปิดนะครับ FC นี่ยังไม่เปิดเดี๋ยวค่อยมาใหม่ 11 โมงครับนี่ ไก่ย่างจีรพันธ์ก็ยังไม่เปิดเดี๋ยวก็มาใหม่ครับ <laughs> โอเคโอ้เดินกลับต่อ ไม่เปิดนะครับ 11 โมงครับท่านผู้ชม 11 โมงตอนนี้ 10 โมงเหลืออีกชั่วโมงครับ โอเค ค่อยเดินมาใหม่นะครับไป ต้องเดินย้อนกลับ 600-700 เมตรอีกนะครับ เพราะว่าร้านยังไม่เปิด เปิด 11 โมงครับ FC เดินมาที่จุดตลาดต่อ ไปที่โรงแรมอินทาวน์ครับ โรงแรมอินทาวน์ครับ นี่ครับอันนี้เป็นตลาดเทศบาลครับ ตลาดเทศบาลก็จะมีของขายทุกวันเลยครับสิ นี่ของขายทุกวันเลยนะครับ สองฝั่งฝั่งด้านนู้นไปก็มีนะครับ เดินกลับย้อนกลับไปโรงแรมอินทาวน์ต่อครับ FC เดินมาถึงโรงแรมอินทาวน์ครับ FC โรงแรมอินทาวน์โอเต็นนะครับ ของพัก นะครับเดินเข้าด้านในครับ นี่ครับถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้วอินทาวแล้วอ้อปิดอ้อโอ้โหร้านยังไม่เปิด โอ้หมดแรงเลย
หิวข้าวแหว
หมดแรงเลยนะครับ FC
พี่อ้อก็ไม่รู้นึกว่า
ร้าน
ปิดหมดแล้วไอ้นึกว่าร้านข้าวหมด
ร้านเปิด 11 โมงครับต้อง
พี่อ้อก็เลยบอกแก
เดี๋ยวก็ไปต่อครับหมดแรงเลยมาถึงโอ้โห700-800 เมตรนะครับโอ้โห
โทษทีโทษที
อื้อหือ
ไม่รู้ไม่รู้